สวัสดีครับผมเช้านี้มาแลมุงดักกุ้งครับเดี๋ยวลงเรือไปแลมุงดักกุ้งครับผม ตอนนี้เรือน้ำข้าวนะครับต้องวิดน้ำออกก่อนเรือรัวนะครับผม ลงเรือครับผม เดี๋ยวไปแลไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้กุ้งตะกี้ตัวได้ เรือก้อนตรงกลางนี้มีเก้าอี้กันมีเตียงหนังกันนี่ก็มีมีบรรยากาศในคลองบ้านเรานะครับผม มาลุ้นลูกแรกกันนะครับ ว่ากุ้งจะเข้าตะกี้ตัวก้าประมาณได้ได้ กำลังเทียบเรือนะครับเทียบเรือเอามุงดักกุ้ง ไม่ก้าว <laughs> ลังแรกไม่ก้าวครับผม โอ้ไปเลยลังต่อไปกันแล้ว อ๋อใช้ได้ครับผม อ๋อ แบบนี้ใช้ได้ชัวร์ หลังนี้เข้ามานะครับ
หัวเรียน รับตรงนี้
นี่อีกลูกนะครับ
นี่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 
โอ้ก้าวจะได้นะครับแต่ว่าปลาบูก็ก้าวกันครับผม
โอ้ยไปยังก็มา
โอ้ หลังนี้ข้าวครบเลยนะครับกุ้งอ้อยปูปลา โอ้ยกุ้งว่าว่าเจอรี่
ช่วย
โอ้เจอรี่นะ
อือก็เยี่ยม
โอ้ข้าวใช้ได้นะครับถึงว่าข้าวนัดเนียน โอ้ป้านนะครับป้าน
ไอ้นี่ไม่มีโอ้ยไม่มีปลาบู
ไม่มี โอ้
มีลูกผิว คนเติบ
นี่เลยเขาเรียกว่าข้าวแจ๊กแจ๊ก
มีอ้อยต้องว่าต้องลุก
ไปต่อครับไปต่อ
โอ้
โอ้
ยโอ้ย โอ้ย
นักอันนี้ก้าวมา โอ้ดู นะครับ
อยู่ไปอยู่ไปยังไปยิ่งก็ยังไปกดก็ยังไป
มาเต็มเลยนั้นนะ
โอ้
โอ
นี่ก็ข้าวจะได้แต่ว่ากับหมู่บ้าน
้ ขา
กูเพิ่งมา กินไม่ไม่ตี เออจะได้
โอ้โอ้
เอาไป
ต้านต้าน
กุ้งกัน
เออ
หัวนั้นลุกหัวนั้นลุกหลัดไป มันไหนปนสาว
<laughs>
ตรงอาหาร
สะพานคลองน้ำแดง คุณอ่านเช้านี้ก็ถือว่าใช้ได้กับผม พอได้แกงนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ